ต้องสร้างจากความรักที่เธอนั้นทำให้ฉันได้รู้จัก
สนับสนุนโดย Big C Super Center
สร้างจากความฝันที่ฉันและเธอมี
ไปด้วยค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปด้วยครับไปด้วยครับ
ด้วยค่ะ โทษนะคะ
นะครับ
นี่คุณเดินตามฉันมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าคุณ พักอยู่ชั้นนี้เหรอ
บังเอิญอีกแล้วสินะครับ
บังเอิญไปไหมคะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
นี่ของฉัน ห้องนี้ แล้วห้องคุณล่ะ
ห้องนี้ครับ
จริงเหรอ
สงสัยคุณแสนคงจะหนีผมไม่พ้นแล้วล่ะครับ
นี่คุณ ฉันชักจะสนุกกับความบังเอิญของเราสองคนแล้วเนี่ย นี่ เอางี้ไหมคุณ เรามาดูกันดีกว่าว่า เดี๋ยวเราจะบังเอิญเจอกันที่ไหนอีก
ก็น่าสนุกดีนะครับ
อือฮึ <laughs> งั้น บังเอิญเจอกันเนาะ
ได้ครับ
บาย
บ๊ายบายครับ
ไปค่ะ
พอดีว่าเจนหาของไม่เจอค่ะต้องขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เข้ามาหาตามสบายเลยนะคะ ก้อนหินเป็นไงบ้างบ้านใหม่หึ
ก้อนหิน ก้อนหิน
มลุงเข้ม
ที่ แม่กลับมาทำไมเนี่ย
แม่จะไปทำงานที่เมืองนอกครับ
ทำงานที่เมืองนอกเหรอ
คือพอดีว่างานบริษัทดัมเบลอะค่ะจะต้องมีไปจัดอีเวนท์ที่ต่างประเทศแล้วก็คือเจนอาจจะได้ไปก็เลยจะต้องใช้พาสปอร์ตแต่ว่าพอดีเจนหาพาสปอร์ตไม่เจอก็เลยคิดว่าน่าจะลืมไว้ที่นี่
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็เชิญคุณเจนหาตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวจอมลงไปดูน้องก่อน
ค่ะ
ไปที่ไหนอะแล้วไปเมื่อไหร่เนี่ย
ไปสิงคโปร์มาเลมั้งครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปแล้ว
เราไปนานไหมเนี่ย
10 วันมั้งครับ แม่บอกว่าถ้าแม่ได้บางงานแม่ก็ คงจะไปหลายเดือนเลยเหรอครับ
หลายเดือนเลยเหรอ
หาเจอไหม
ยังไม่เจออ่ะ ไปไว้ไหนก็ไม่รู้
ฉันเจอมันอยู่ในซองเอกสารสำคัญของแก
สงสัยจะลืมอ่ะ
ของสำคัญที่ลืมไว้ที่นี่ ไม่ใช่พาสปอร์ตใช่ไหม ทำไมต้องทำอะไรให้มันยากด้วยอะแก ทำไมไม่พูดกันตรงๆ
ก็ฉันอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ
แปลว่า
ก็ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ ฉันเจอเขา ฉันคบเขา แล้วฉันก็เจอแก แล้วฉันก็ได้งานใหม่แล้วฉันก็ย้ายบ้าน แล้วเขาก็ปล่อยฉันไป โดยไม่ทำอะไรสักอย่าง คือฉันเหมือนถูกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเลยอะดัมเบล ตอนนี้ฉันงงไปหมดแล้วอะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาลังฉันไว้สักคำ ฉันก็คงจะไม่ไป
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแก คือเท่าที่ฉันเห็น แล้วก็ที่แกเล่าให้ฟังอ่ะ ฉันว่าแกเองหรือเปล่าที่ทำให้เขากลัว
กลัว
คุณเข้มเองเขาก็ไม่ใช่คนที่เคยคิดเรื่องอะไรแบบนี้ เขาไม่เคยจริงจังกับใคร พอเจอแกที่เขาอยากจะจริงจังด้วยเป็นคนแรกก็ดันมาพร้อมกับ สัมภาระชีวิตมากมายขนาดเนี้ย จนเขาอาจจะเกรงไปก่อนก็ได้
มันก็อาจจะใช่นะ แต่มันคือเรื่องจริง ฉันมีลูก ฉันมีภาระ มันไม่ใช่ว่าฉันกุมังกรปีศาจอะไรขึ้นไปหลอกเขานะ แล้วถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้ว เขาไม่ทำอะไรสักอย่าง มันก็คงพิสูจน์แล้วล่ะ ว่าฉันกับเขาอะ คงมากันได้แค่นี้
ก้อนหินไม่คิดถึงนี่เหรอ
ก้อนหินคิดถึงที่นี่ ก้อนหินคิดถึงสนามหญ้า ก้อนหินคิดถึงลุงเข้ม บ้านใหม่อยู่ข้างบนที่ทำงานของแม่เจน ไม่มีสนามหญ้าให้เตะบอล ไม่มีเพื่อนเล่น ต้องไปเล่นแต่ที่โรงเรียน เดี๋ยวพอปิดเทอมนี้ก้อนหินก็คงจะไม่มีอะไรทำ
เอานะไม่เป็นไรนะ ก็ ลุงก็คิดถึงก้อนหินเหมือนกัน นะ
ลุงเข้มครับ
ฮะ
พุธหน้าวันเกิดก้อนหินแล้วนะครับ
เอ้าเหรอ เออก็ birthday นะมีความสุขมากๆนะไอ้หนูนะ
แต่ว่าลูกบอลอันเก่าของก้อนหินมันแฟบแล้วอะครับ เตะก็ไม่เด้งเลย
อืมเหรอ
นี่แค่บอกเฉยๆนะครับ
<laughs> เหรอไม่ได้หวังอะไรเลยจ้า <laughs> โอเครับทราบ
แต่ว่าพุธหน้า ก้อนหินต้องไปโรงเรียน แม่เจนก็เลยจะพาก้อนหินไปเที่ยวพรุ่งนี้แทนนะครับ
อืมไปเที่ยวไหนกันน่ะ
ไปสวนสยามครับ
อืม
ลุงเข้มไปด้วยนะครับ ตอนบ่ายโมง
พรุ่งนี้บ่ายโมงเหรอ พรุ่งนี้บ่ายโมง อ๋อคือ ลุงติดธุระไปไม่ได้อะ
ไปไม่ได้จริงๆหรอครับ
ก็
ก้อนหินครับไปกลับกันเถอะ
ครับ
ไปครับ
สวัสดีครับคุณเข้ม
อ๋อสวัสดีครับผม
ก้อนหินปะเราต้องไปกันแล้วครับ
งั้นหินไปก่อนนะครับ สวัสดีครับลุงเข้ม
เฮ้ยคุณ สวัสดีฮะ
สวัสดี
อ๋อคือ อ๋อเอ้ยผม ที่ผมต้มน้ำไว้นี่หว่าน้ำมันเดือดแล้วมั้งผมไปดูก่อนนะ โชคดี โชคดีโชคดี
สิ่งที่ยาวนานยิ่งกว่าสิ่งไหน นั่นก็คือใจ ที่ฉันให้เธอและสิ่งที่ยืนยง
ก้อนหินบอกลุงเข้มไปแล้วใช่ไหมครับ
มันคงเสมอ
บอกแล้วครับ
ก็คือเธอกับความ
แต่
แต่อะไรลูก
เฉยชา
ลุงเข้มบอกว่าลุงเข้มติดงานแต่
อ่อนใจ
ลุงเข้มอาจจะมาไม่ได้
กับความเลื่อนลอยกับการรอคอยจนเหนื่อยจนล้า บัดนี้มันเกินเวลา จบแล้วรักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล หนึ่งคำที่อยากจะพูดไป อยากจะย้ำชัดๆครั้งสุดท้าย รักเธอ ต้องสร้างจากความรักที่เธอนั้นทำให้ฉันได้รู้จัก
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy Note 4
ปูเปลี่ยนแบบบ้านจอมทำไมอะ
ผมแค่ปรับให้มันเข้ากันเท่านั้นเองอะ
ปรับให้มันเข้ากันหรือมันเข้ากับปูกันแน่ ปูไม่เหลือพื้นที่ให้จอมคิดหรือว่าทำอะไรเลยอะ ขนาดบ้านที่เป็นความฝันของจอมมาปูยังมาเปลี่ยนมาเลยมาทำลายมันหมดเลยอะ
คุณปู
อ้าวคุณแสน นี่ เราบังเอิญกันอีกแล้วครับเนี่ย
<laughs> คงงั้นมั้งคะ เอ๊ะเดี๋ยวแต่ว่าคุณกำลังจะกลับแต่ว่าฉันเพิ่งมาถึงงั้นครั้งนี้ถือว่าไม่นับเนาะ
ใครบอกว่าผมจะกลับครับ พอดีไวน์มันหมดนะครับเดี๋ยวผมว่าจะไปสั่งเพิ่มอะ
โอ้ งั้นไม่ต้องสั่งแล้วค่ะ <laughs> โอเค
โอเคงั้นเชิญครับ ขอแก้วเพิ่มใบหนึ่งครับ
มาแล้วค่ะ
อ๋อจ้าโอ้โห
อร่อยมากพูดเลย
ร้อนร้อนร้อน
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวเหมียวว่าเหมียวเข้าไปดูซีรีส์เกาหลีต่อดีกว่า ไปละ
โอเค
พี่เข้ม นี่พี่ชวนพวกผมสองคนมากินเหล้ามีอะไรอะพี่ ไม่ตอบ
เออแล้วไอ้บางอะพี่ไอ้บางที่มันไม่มานี่เพราะมันไปติดแฟนใหม่อยู่ใช่ไหมมันเลยไม่มาวันนี้ฮะ ครับ
เพียวสองกึ๊บเลยเหรอพี่ไม่ผสมอะไรเลยเหรอ
ออร์แกนิกนะเขียว กูแบบชอบแบบออร์แกนิกเป็นแบบเหล้าแท้ธรรมชาติ100%
ออร์แกนิก
เจ๋งดีนะ
เท่พี่โคตรเท่เลย
บาดแย่เลย
บาทอะไร นี่เหล้าไม่ใช่คำคมมงบาทอะไรล่ะมาชน
เน่พี่เข้มไป
ดี
เดี๋ยว ผมว่าดูท่าพี่เข้มเนี่ยเขาเมามาตั้งแต่ก่อนกระดกแก้วแรกนะเว้ย
กูก็ว่างั้นอะ น่าจะ มีปัญหาเปล่าวะ
อะไรวะ
สาวข้างบ้านอะ
สาวข้างบ้าน
เออ
เฮ้ย ผมว่าเขาจะมีปัญหาได้ยังไงครั้งที่แล้วที่พี่เข้มมากินเหล้าที่บ้านกูเนี่ย เขายังทำตัวเป็น Family Man อยู่เลยต้องรีบกลับไปสอนการบ้านลูกคุณเจนชื่ออะไรนะ
ก้อนหินก้อนหิน
น้องก้อนหินตัวเป็น
เฮ้ย นี่พวกมึงอะไรกันเนี่ยกูนั่งหัวโดอยู่นี่มันกระซิบกระซาบอะไรวะมึงพูดอะไรก็พูดกูได้ยินด้วย นั่งอยู่3 คนนะเว้ย
พูดเรื่องอะไรเมื่อกี้พูดเรื่องอะไร
ไอ้บาง
เออก็ถามว่าแฟนใช่
ไป เที่ยวทะเล
ไม่มีบางเลยมึงมีอะไรหัวหินหัวหินอะไรด้วยเมื่อกี้กูได้ยิน
ก็บางไปหัวหินกับแฟนใหม่
เออ เฮ้ยพี่ นี่ผมจะบอกเลยนะว่าถ้าพี่มีปัญหาอะไรเนี่ย ปรึกษาพวกผมสองคนได้
ใช่พี่
ปัญหาอะไร
ก็อ้าวพี่เข้มก็อย่างเช่นปัญหาเรื่องหัวใจอะไรเงี้ยครับคือผมเห็นพี่เข้มเนี่ยดูอกตรมอยู่ก็เลยคิดว่าพี่เข้มเนี่ยอาจจะเฮิร์ตหรือว่ามีปัญหากับใครมาหรือ
โอเคเดี๋ยวนะทวน สมมุตินะ
ครับ
ปัญหาหัวใจใช่ไหมถ้าเกิดว่ากูมีปัญหาหัวใจปุ๊บ พวกมึงสองคนมั่นใจเหรอว่าจะแก้ปัญหาหัวใจให้กูได้เนี่ย
100% ครับพี่เข้ม
เหรอโอเคทวนให้มึงก่อนเลยตัวแรกเลยนี่
ครับผม
มึงกับเหมียวนี่ยังดีวันดีคืนกันอยู่เลยนะวันนี้ดีพรุ่งนี้มึงอาจจะเลิกกันก็ได้เพราะมึงเงียบไปเข้าใจไหม
ครับ
ค่อยๆกินครับนะแล้วก็เงียบๆส่วนมึง เขียว มึงนี่หนักเลย ชีวิตความรักมึงยังอีลุงตุงนางอยู่เลยยังไม่รู้จะเป็นยังไงเลย เพราะฉะนั้นมึงปล่อยให้กูอยู่ของกูเงียบๆแบบนี้ดีละใช่ไหมอย่ามายุ่งกับกูโอเค
ครับพี่
กินเหล้าดีกว่าครับพี่เข้ม เขียว มึงอย่าไปถือสาพี่เข้มเลยแกพูดผมว่า ใจเย็นนะ
นี่มึงอย่าพูดอะไรลับหลังต่อหน้ากูได้ปะขอร้องกูอยากรู้เรื่องมึงคุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยอะไรหรอกพี่เข้มกินเหล้าดีกว่าครับพี่เข้มมา แม่
ผมปูชนี รูปหล่อนิสัยดี perfect รวยสุดๆ เป็นหนุ่มในฝันของสาวๆ แต่กำลังจะโดนแฟนบอกเลิก
ฉัน แสนเสน่ห์ <laughs> สวย เซ็กซี่ <laughs> เป็นสาวในฝัน เป็นดาราดังสุดๆกำลังจะได้ไปเล่นซีรีส์ที่ต่างประเทศ แต่ว่า ยังเลือกไม่ได้ระหว่าง แฟน กับงาน อะไรของเขาอะ นี่คุณ โกนอย่างนี้มันก็สนุกเหมือนกันเนาะ
ก็ นั่นนี่ครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ
หืม
<coughs> หนุ่ม perfect เลยเหรอ <laughs>
โอ้ยคุณสาวสวยเซ็กซี่สาวในฝันเลยนะครับ
ก็นิดหน่อย <laughs> เอ้ยไม่ได้ละ
อืม
เดี๋ยวต้องขอเก็บภาพหนุ่ม perfect กับสาวในฝันหน่อยนะคะ
โอเค
โอเค <laughs> แป๊บนึง <laughs> อยู่นี่ เอาจริงเหรอคุณ
หืม
อย่างเงี้ยเหรอ
โหคุณก็ ผมไม่รู้ทำท่าอะไรเนี่ยครับ
<laughs> อ๋อ
อืม แต่ว่า มันก็ดีนะครับเวลาที่เราดูรูปอะ เราก็จะได้ สู้ๆไงครับ
สู้ๆ
เออคุณเดี๋ยวผม
อ๋อโอเค
อืม นี่ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
<laughs> โอ๊ย ขนาดถอนหายใจยังบังเอิญพร้อมกันเลยอะ <laughs> โอ๊ยตลกอ่ะคุณ
คุณรู้ไหมครับ ว่าผมไม่เคยคบใครเลยอะ นอกจากจ๋อม
คุณเชื่อไหม ที่ผ่านมาฉัน ก็มีแต่เขียวนี่แหละ
จอมเขาโกรธผม แล้วเราก็อาจจะต้องเลิกกัน เพียงเพราะว่า ผม แค่อยากทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุด มันไม่ยุติธรรมเลยครับ
มันก็คงไม่ยุติธรรมสำหรับเขียวเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าฉันรับเล่นซีรีส์เรื่องนี้
พรุ่งนี้จอมคนนั้นเจอผม เขาบอกว่า เขามีคำตอบให้ผมแล้ว แต่ผมว่าผมรู้แล้วนะครับว่า คำตอบจะคืออะไร
เขียวก็ให้ฉันมาทบทวนดู ว่าฉันต้องการอะไรกันแน่ อะไรที่สำคัญกว่า งานหรือว่า เขียว
ทำไม การจะมีชีวิตคู่เนี่ย มันถึงยากจังเลยนะครับ
นั่นน่ะสิคะ <sighs> ทำไมอยู่ดีเราถึงมากลายเป็นคนเศร้าๆมานั่งคุยกันสองคน
ยังไงพรุ่งนี้ ผมก็ต้องเศร้าอยู่แล้ว ผมว่าเราหยุดเวลาเศร้าๆไว้ก่อน แล้วมาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีไหมครับ
อะไรสนุกสนุกเหรอ อะ
ขออนุญาตนะครับ
เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย
แต่มึงกลับใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือน ทำให้มึงตอบตัวเองได้ไงเขียวว่ามึงรักคุณจอม